นี่นายน่ะใช่คาบินที่เลโก้พูดถึงหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยก็ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อ Tom ฉันเป็นเด็กใหม่อะนะ และห้องฉันเสร็จหรือยังอะและห้องนอนมันอยู่ไหนด้วย ฉันอยากนอนแล้ว ห้องนอนน่าจะอยู่ทางซ้ายมือแหละ และพอนายนอนเสร็จนายก็รีบออกไปนะ เพราะฉันยังทำอะไรไม่เสร็จเลยตอนนี้อะนะ และถ้านายไม่ออกมากูจะตันหน้ามึง โอเคนะ เดี๋ยวฉันก็จะออกไปเองแหละฉันถามอะไรหน่อยสิ นายมาอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วล่ะ เพราะดูจากท่าทางนายเนี่ยน่าจะมาอยู่มานานเลยแหละ ก็น่าจะประมาณเลโก้ก่อตั้งที่นี่ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้พวกเราอายุ 20 และเลโก้ก็ก่อตั้งที่นี่ตอนอายุ 16 ฉันน่าจะอยู่มานานแล้วอะนะ เท่าไหร่วะ อ๋อ ฉันจำได้แล้ว ฉันอยู่มานานสักประมาณ 4 ปีได้แล้วนะ โว้วโว้วโว้วนั่นนานมากเลยนะนั่นน่ะ และเจเจอยู่มานานกี่ปีแล้ว ก็สักราวๆ4 ปีเท่าฉันแหละ ไม่ก็อาจจะ 3 ปีหลังจากฉันเข้ามาได้ปีหนึ่งอะนะ แต่ฉันจำได้ว่าเจเจน่าจะมาอยู่นานเท่าฉันแหละคือ 4 ปี โอ้ และฉันขอถามอย่างหนึ่งหน่อยสิ นายเห็นเลโก้ไหมอะ นายเห็นเขาไหม คือพอดีฉันอยากไปถามเขาเรื่องหนึ่งอะ โอ้ นายก็ลองไปถามเจเจดู เจเจเขาอยู่ไอห้องทดลองอะนะ นายลองไปถามเขาดูสิ โอเค ฉันก็จะไปหาเขาดูแล้วกันนะ และถ้านายมีปัญหาอะไรก็มาพบปะมาคุยกับฉันได้ นี่เจเจนายเห็นเลโก้บ้างไหมอะฉันกำลังหาเขาอยู่
ฉันไม่เห็นเขาเลยนะ แต่เขาน่าจะอยู่แถวห้องประชุมนั่นแหละ เพราะว่าเขาชอบไปหาอะไรทำแถวนั้นหาอะไรกินน่ะนะ
เดี๋ยวแล้วมาไปกินอะไร
เออแต่ถ้าจะให้ฉันไปช่วยหาฉันก็ไม่ว่างอะนะ เพราะว่าฉันกำลังช่วย ball ทำโปรเจกต์ของเขาอยู่นะมันเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานมากเลย
งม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 เฮ้ย วันนี้ไม่เห็นมีอะไรอร่อยเลย งอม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 นี่เลโก้ฉันขอถามอะไรนายหน่อยได้ไหมน่ะ ได้สิถามมาเลย คืองานที่ฉันจะให้นายทำก็คือแบบให้นายไปออกนอกเมืองไปดูว่าแถวละแวกนอกเมืองของเราเนี่ย มีพวก demon นอกเหนือจากที่อยู่แถวเมืองของเราเนี่ยอยู่ไหม เพื่อจะได้จัดการพวกมันและเราก็จะได้ไม่มีปัญหาไง โอ้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฉันนั้นก็เหมือนจะพบเห็นไอ้ demon ประหลาดประหลาดอยู่แถวเมืองเราอะ นี่นี่ฉันก็แต่ก่อนก็เคยทำงานมาหนักเหมือนกันนะ นายก็เห็นใจฉันด้วยสิ เพราะว่าฉัน ฉันคิดว่าฉันน่าจะทำมันได้นะ โอ้ทับนายมาพอดีเลยนายช่วยไปถ่ายเอกสารนายเห็นไหมเนี่ยว่าคนเขากำลังวิ่งมาอยู่เนี่ยนายก็คงดูออกอะนะว่าเขากำลังมีเรื่องด่วนมาบอกนายอยู่เนี่ยนายก็บอกให้ฉันไปถ่ายเอกสารอยู่ถ้าเรื่องด่วนนั้นเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาล่ะจะทำยังไงฮะ พูดแล้วเข้าใจเลย และนายมีเรื่องอะไรมาบอกฉันล่ะคือว่าตอนที่เจเจส่งฉันและโซฟเนี่ยไปจัดการเจ้า demon ตัวนั้นเนี่ยพอเราจัดการเสร็จเรากำลังจะเดินกลับไปหาอะไรกินกันแต่พอกลับมาดูอีกทีเจ้า demon ตัวนั้นก็หายไปเลยอ่ะฉันควรทำยังไงดีอ่ะโอ้นั่นฟังดูแย่นะแต่นายก็สามารถไปบอกเลโก้ได้สิเพราะว่าเลโก้เขามีพลังเยอะกว่าทุกคนนะเขาก็สามารถจัดการเจ้า demon ตัวนั้นได้ง่ายๆเลยแหละถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นนะขอบคุณมากบอลงั้นฉันไปแล้วนะ เดี๋ยวนะเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่านี่เป็นความฝันอย่าบอกนะว่าฉันต้องฉี่ใส่ผ้าอีกแล้วอ่ะนี่มันฝันเกี่ยวกับห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวอะไรนั่นน่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี้น่าจะ ยืนนิ่งอยู่เฉยๆสักพักหนึ่งแหละฉันคงไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกนะและอีกอย่างหนึ่งทำไมฉันถึงฝันเกี่ยวกับเจ้านี่ล่ะเจ้านี่ต้องการอะไรกันแน่เจ้านี่เกี่ยวข้องกับอะไรกับฉันเนี่ย โอ้มันยิ้มด้วยแฮะแต่คงไม่ทำอะไรหรอกเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเริ่มแปลกๆวะเนี่ย โอ้ไม่นะมันลืมตาแล้ว ชัดตอบทำไมเนี่ยกลางค่ำกลางคืนมากรีดอะไรตอนนี้คนเขากำลังจะหลับกันนอนกันตอนนี้เพิ่งตอนเที่ยงอยู่เลยไม่ใช่เหรอแต่นายมาตบฉันทำไมล่ะนายก็แค่ตักเตือนก็ได้นี่ตักเตือนอีกพันปีนายคงไม่ตื่นหรอกมั้งเอ้าก็ฉันฝันร้ายนี่ไปจบนอนฉันจะไปที่ห้องคอมแล้ว นี่ทำไมคอมฉันมันดูแปลกๆวะเนี่ย เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า 10,000 บาท PC ตูระเบิดไปไม่ให้ในพริบตาว้าวถ้าฉันเจอแกเมื่อไหร่นะแกตายแน่ไอโลด เอาล่ะตอนนี้ที่พวกเรามาประชุมกันเพราะว่ามีเรื่องใหญ่หลวงของพวกเราที่ต้องมาประชุมกันตอนนี้นั้นหน่วยของพวกโรสนั้นตอนนี้ได้เริ่มโจมตีฝ่ายของพวกเราแล้วโดยมันได้เริ่มโจมตีด้วยการพังคอมของฉัน <coughs> โทษทีเมื่อกี้กดไปหน่อยและเราก็จะมาประชุมกันเรื่องนี้แหละใครมีคำถามอะไรบ้างอย่างเดียวที่ฉันสงสัยก็คือกำแพงของหน่วยพวกเรานั้นได้พังอีกหรือเปล่าเพราะฉันไม่อยากซ่อมมันแล้วโอเคเอาคำถามดีๆแล้วนะและพวกมันรู้ได้ไงว่า คอมของพวกเรานั้นอยู่ตรงแถวนี้ มันไม่เคยรู้ว่าหน่วยของพวกเรานั้นอยู่ตรงไหน และเมืองของพวกเราที่นี่นั้นอยู่ตรงไหน หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายก็ได้นะเลโก้ นั่นก็ส่วนหนึ่ง
แต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งรหัสของคอมในหน่วยงานของพวกเรานั้นเป็นรหัสที่ตั้งมาอย่างดีเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่ามันคือรหัสอะไรกันแน่และคอมในหน่วยงานของพวกเรานั้นไม่มีวันที่สามารถแฮ็กได้ง่ายขนาดนั้นหรอก เพราะคอมในหน่วยงานของพวกเรานั้นทำมาอย่างดีเลย
แต่ปกติการโจมตีแบบนั้นไม่สามารถทำอะไรเลโก้ได้ไม่ใช่เหรอ และเมื่อกี้เลโก้หน้าดำเลยไม่ใช่เหรอ พวกมันโจมตีเลโก้ได้ไงล่ะ เพราะเลโก้เป็นผู้ใช้พลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตอนนี้ และเขาไม่สามารถถูกโจมตีง่ายๆอย่างนั้นแน่นอน
ฉันเห็นด้วยกับเขานะ เนื่องจากเลโก้นั้นแข็งแกร่งกว่าทุกคนในหน่วยงานนี้มากๆ เขาไม่สามารถถูกโจมตีได้ง่ายๆอย่างนั้นหรอก โอเค คำถามในพวกนั้นคือคำถามที่พวกเรานั้นจะเอามาหาคำตอบกันในอนาคตแน่นอน แต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งนะ ฐานของพวกเราไม่สามารถถูกโจมตีได้ง่ายขนาดนั้นเลยไม่ใช่เหรอ เพราะฐานของเรานั้นโจมตีใช้พลังอะไรมากขนาดนั้นยังไงมันก็โจมตีไม่เข้าหรอก และอีกอย่างหนึ่งฐานของพวกเรานั้นทำมาจากเหล็กกล้า ไม่สามารถโจมตีได้ง่าย ๆ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งอะนะ แต่ตอนนี้การทดลองของฉันยังไม่เสร็จที เพราะฉะนั้นการทดลองของฉันเมื่อเสร็จเมื่อไหร่ เราก็สามารถจัดการและเจ้าโรสได้ง่าย ๆ เลยแหละ แต่มันติดปัญหาอยู่อย่างเดียวนะสิ เพราะฉันนั้นขาดชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนเลยที่จะเอามาประกอบโปรเจกต์นั้นของฉัน มันเลยอาจจะเสร็จยากมากๆเลยแหละ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องรีบหาอุปกรณ์เพื่อเอามาสร้างเจ้าปืน blaster ของฉันที่ฉันคิดค้นอยู่ตอนนี้ให้เร็วที่สุด เพื่อจะได้จัดการเจ้าโรสซะ
เดี๋ยวนะ และถ้าพวกมันรู้ และเราก็ต้องรู้ด้วยสิ ว่าพวกมันรู้จากเหตุผลอะไร แต่พวกเราไม่เคยทำอะไรแปลกๆ ที่ทำให้พวกมันรู้เลยนะ ว่าพวกเรานั้นอยู่แถวนี้และอยู่ที่นี่ เมืองโลกทาวเป็นเมืองที่ปิดกั้นแน่นมาก เพราะมี barrier ล่องหน ซึ่งไม่มีใครเห็นเมืองด้านในแน่นอน หรือในหน่วยงานของพวกเราอาจจะมี spy แฝงตัวอยู่ก็ได้
นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจนะเจเจ ถ้าเราลองค้นคว้าดูอาจจะเจอพวก spy ที่มันอาจแฝงตัวอยู่ในกลุ่มเราก็เป็นได้อะนะ
ไม่แต่ถ้ามันมี spy จริงๆ spy มันจะหาเวลาที่ไหนไปบอกเจ้าโรสล่ะ
ก็น่าจะใช่แหละ
เอาล่ะ การประชุมพอแค่นี้ ทุกคนแยกย้ายกันได้ เดี๋ยวนะ ใครส่งอะไรมาเนี่ย ไปดูดีกว่า
ทุกอย่างเป็นยังไงบ้างที
ทุกอย่างดำเนินไปตามแผนครับท่าน
<laughs> ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเลย จากการวิเคราะห์ของฉันแล้วนะ เจ้า Tom นะมีโอกาสที่จะแข็งแกร่งกว่าฉันสูง นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำไมฉันถึงต้องจัดการเจ้า Tom ให้เร็วที่สุดนั่นแหละ และแผนที่เป็นไปตามต้องการ คือการฆ่าเจเจและคาบินก่อน และเราก็ส่งตัว spy ของเราที่เข้าไปแทรกซึมนั้นกลับมา <laughs> ฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆ
เฮ้ Tom มานี่หน่อยสิ ฉันมีอะไรจะบอกนายด้วยแหละ เอาล่ะ ฉันมาแล้ว นายมีอะไรที่จะคุยกับฉันหรือเปล่า โอ้ ฉันมีเรื่องที่อยากคุยกับนายเยอะเลยแหละ แต่ฉันจะคุยเรื่องนี้ก่อนเลยกันนะ ไออาวุธที่ฉันประดิษฐ์ตอนที่ฉันบอกออกในห้องประชุมน่ะ ตอนนี้มันเสร็จสมบูรณ์แล้ว และฉันน่ะ จะให้นายดูตอนนี้เลยแต่รูปร่างมันเป็นยังไงล่ะ อย่าใจร้อนครับน้องบ้าวอ่ะ เอาขึ้นมาให้ดูแล นี่คือปืน blaster ที่ฉันกับเจเจได้ร่วมกันทำ ซึ่งเป็นปืนที่มีอานุภาพแรงสูงมากๆ และฉันจะแสดงให้นายดูว่ามันเป็นยังไงทำไมรูปร่างมันคุ้นๆวะโจโจไว้อย่าให้ใครรู้ โอ้และฉันจะบอกอีกอย่างนึงนะ ปืนนี่มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยแหละ ฉันจะแสดงให้นาย อ๋อ ใครก็ได้เรียกหมอที เอาล่ะทุกคนในวันนี้ได้ขึ้นวันใหม่แล้ว และวันนี้เป็นวันที่เจ้าโลนั้น ได้ชวนให้พวกเรานั้นไปเที่ยวกับมัน มันใช่เหรอวะ โอเคเอาดีๆแล้ว เจ้าโลนั้นได้ยุยงให้พวกเรานั้นไปต่อสู้กับมัน และพวกเราจะอัดมันให้เละเลย เอาล่ะ และพวกเราก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ในวันนี้ และพวกเราไปสู้กันเลย